สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พีพีโปลีจะพาไปเที่ยวห้วยโทนค่ะ
วันนี้พีพีโบลี เอเธอร์ พีพีโบลีเอเธอร์จะมาไปเที่ยวห้วยโทนครับ
ชมวิวที่ห้วยโทนค่ะ
จุดชมวิวที่ห้วยโทนครับ
แล้วตั้งแต่ที่หนูขึ้นมามันเป็นยังไงบ้างครับ
ทางมันสั้นอะ
ทางสันครับ
ทางมันชันแล้วนอกจากทางชันแล้วหนูรู้สึกไงอีกลูก
รู้สึกดีอะครับ
ชอบไหม
รู้สึก ได้ดีชอบ
ชอบ
วิวห้วยโทนสวยไหมครับ
สวยครับ
สวยครับ
คุ้มไหมที่ขึ้นมา
คุ้ม
คุ้ม
ห้วยโทนนี่อยู่จังหวัดอะไรครับลูก
จังหวัดน่าน
จังหวัดน่านแล้วทางขึ้นมามันเป็นยังไงอะลูก
มันก็ แบบขลุกขลักอยู่นะครับ
เราอยู่นะครับ
ขรุขระเป็นถนนคอนกรีตลาดยางหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะบางอันก็เป็นพื้นเรียบบางอันก็เป็นหินครับ
โอเคครับ โอ้หล่อจริงๆเลย สวยสวยแม่ชอบ
คุณเสือจ้า
โปลีชอบไหมครับ โอเคเราไปกันต่อเนอะ
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย
เราไปต่อกันต่อครับ
ลุย ลุย โอ้ยคุ้มมากเลย สวยจัง โอ้ข้างหน้าเป็น อย่างเงี้ยเนี่ยข้างข้างข้างอ่ะ เสียวอ่ะ
เหนียว
เป็นเหว เด็กๆหนูอยู่ที่ไหนกัน
ห้วยโทนไม่เห
ห้วยโทนห้วยหมีจังหวัดอะไรครับ
แม่ผีเสื้อ
จังหวัดน่าน
มันแตะกับต้นไม้อย่างนั้นเลยหนูก็
โหยวิวข้างหลังหนูแบบสุดยอดมากหนูรู้ปะ
แม่ครับผีเสื้อปีกร่วงครับ
เอาเหรอปีกเขาหายเหรอ
เสื้อนั่นน่ะก็ไปห้วยหมี
เอาไปห้วยหมีเด็กๆแม่ชอบมากเลยอ่ะ
ใช่หนูชอบทั้งบรรยากาศที่ไปเที่ยวเลย
อากาศเป็นยังไงลูก
อากาศเย็นดี เย็นดีครับ
อืม
จะไปต่อไหมจะไปต่อไป เยอะมา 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 เยอะมาแม่เยอะมา น่ะอะไรเหมียวเยอะมาหน่อย ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยหมาขาหลุด
หนูรู้ไหมว่าวิวข้างหลังหนูสวยมากเลยหนูลองหันกลับไปดูลูก
รู้หนูมองไปหนูก็รู้นะรู้แล้วหนูมองไปหนูก็รู้แล้ว
ลองหันกลับไปดูลูก
แม่ครับ
ลองหัน ครับ
เขาขนไม้มาปักทำไมครับ
ไหนอะลูก
นั่นนะครับ
เขาน่าจะทำอะไรสักอย่าง
นี่ก็ปักไว้อะ
ดูหนูดูวิวลูก
สวยดิตรงนั้นมีเหมือนจะมีหมอกนะครับแม่
อือฮึ
เราไปต่อกันไหม
ครับ
ต้นไหนที่เรายืด ไหนที่เรายืด นี่เหรอ
แต่ชนเรื่องงานได้
เขาก็ทางดินนะ สายดิน
อันนั้นน่าจะ
เอสหมูยิ้มหน่อยค่ะ
น่ารัก
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรอะลูก
นิ้ว
นิ้ว
มาอุ้มหนูหน่อย
โอเคค่ะ
ไม่ใช่
สิ ขับชิดฝั่งนี้ไหมล่ะ เป็นไงบ้างเด็กๆชอบไหม วิวสวยมากเลย
ครับ
พาไปไหนมาเนี่ย
ครับไป ห้วยหมีห้วยโทนไปโทนครับ
ห้วยโทน สวยมากเลยอ่ะแม่ชอบมากๆเลย
ใช่หนูก็ชอบแบบนั้น แม่คะหนูให้แน่ว่าแม่โฟวิวขับขึ้นทางนี้แล้ว
ได้พี่พีว่าได้ไหม
หนูว่าน่าจะได้อยู่นะแต่มันลื่นมากนะ หนูว่าได้แต่มัน
อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ สวยจังเลย ตัวอะไรกันน่ะ เอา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  เอาเอา
พ่อจะต้องวิ่งมาหนูเองน่ะ
มันชันมากเลยอะ บายบายห้วยโทน น่ารู้จักหมีด้วยเหรอ